ฟังเสียงธรรมชาติค่ะ ไปหน้าไปหน้า มาเลยจ้า ไปหน้าน้ำกันจ้า อุปกรณ์ของเรานะคะทำความสะอาดนาจ้า มานะคะ สู้ๆค่ะ ไปนาด้วยกันนะคะ ไปต่อพี่น้องมา สวัสดีค่ะ มาจ้า จอดไว้นี่ละ มาจ้าถึงที่แล้วนะคะ ก็จะจอดรถไว้ตรงนี้เลย ข้าง ทางคลองนะคะ ข้างลำน้ำคลองนะคะ1 ปีเราก็ใช้1 ครั้งค่ะ แล้วก็จะเป็น อะไรล่ะพี่น้อง เป็นเครื่อง เป็นอุปกรณ์ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ก้มเลยนะคะ เพราะว่าด้านนั้นเป็นด้าน เป็นถนนนะคะ เป็นถนน เป็นถนนลูกรังค่ะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่นะคะ อุปกรณ์มีแต่หุ่นค่ะ ต้องค่อยๆระวังนะคะ ฟางออกมานี่เป็นถนนนะคะนี่ เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวทำอะไรหมอ อุปกรณ์นะคะ อะไร ไป ล่องทุ่งนาด้วยกันเลยค่ะ ไปใส่อุปกรณ์
โอ้โอมาพี่น้องนี่สัมภาระข่อย หลายคัก จะพาพี่น้องมาหยังล่ะหอมมาลุงตุงนางมาอยู่เนี่ย อึบอึบ นี่นะคะโอ้ เห็นบ่ใบมีดนี่ แหลมคมเชียวล่ะ กระเป๋าอุปกรณ์นะคะวางไว้ก่อน นี่ถังน้ำมันนะคะใช้น้ำมัน โซลานะคะแล้วก็เป็นเครื่องไดหญ้านะคะ ก็จะไปทำอะไรล่ะวันนี้นะ ทุ่งนาเขาค่ะก็จะมา ไดหญ้าตรงที่ อยู่ด้านบนของเขาค่ะของปลายข้าวเป็นดอกนี่ยังล่ะบ้านอีสานเรียกว่าดอกหญ้าดอกห้างกานะคะมาค่ะไปด้วยกันเลยค่ะ